โอเคครับพาเดินดูได้เลยครับพี่ ให้ดูกันชัดๆเลยว่ามันดกขนาดไหน นี่
จากที่เราใช้มา
เต็มเลย
ใช่ครับ
เปลี่ยนแปลงไปเลยใช่ไหมครับพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนไปเยอะเลย ทั้งยอดทั้งใบทั้งดอก
มากขึ้น
แรกๆมาไม่เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> โอ้โห
ใช่ครับ
แรกๆมาโล้นเลย
อืม
นี่นี่ดูต้นนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้คือแบบ
โอ้
ผมเห็นแล้วผมผมแบบว่าจะไปต่อได้ไหมเนาะพริก
อ้วน
อืม ผมคิดอย่างนี้เลยนะ
ที่ถ่ายไปทางไหนก็มีแต่เม็ดพริกอ้วนๆทั้งนั้น
ใบกับเม็ดนี่พอๆกันเลย
อ่า <laughs> อันนี้ดกทุกต้นของจริง ออกไม่หยุดครับ ดกทุกต้น
เอาดูนะ
<laughs>
เม็ดมันจะเงา มันจะมันวาว
อ่า
สังเกต
อ่า
อ่าฮะ
ถ้าต่างกับสวนอื่นอ่ะ มันไม่ใช่นะ
อ่าฮะ
อ่า
ใช่ใช่มันจะเงาเงาใช่ไหมครับ
นะมันจะเป็นมันวาว
อ่า
ฮะ
อืม เนี่ย เหมือนเราเอาอะไรเคลือบมันอืม
เคลือบนะฮะ
มันอ้วน มันใหญ่ แล้วก็ยาวด้วย เม็ดยาว อืมเม็ดโตเร็วยาตัวเนี้ย
เม็ดใหญ่ๆ
เห็นเห็นอย่างเงี้ยชื่นใจเลยไหมครับพี่
ชื่นใจมากครับ <laughs> ดีใจเลย
<laughs> สองตัวเนี้ย CABMAX กับ VAMAX เนี่ยหนึ่งแถมหนึ่งสองร้อยเก้าสิบบาทพี่ว่าราคาเป็นไง
โอ้โห คน คน คนใช้นี่ไม่ต้องลังเลแล้ว
ไม่ต้อง
ไม่ต้องลังเลหรอก ซื้อเหล้ากับเบียร์กินหมดเยอะกว่านี้อีก จริง
<laughs> โอ้ผู้ถูกใจผมมากเลยเนี่ย
เอาจริงๆ เอาผมซื้อเหล้ากับเบียร์กินเนี่ย
ใช่ฮะ
เนี่ย
ยัง
เบียร์ เบียร์สามขวดเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่า
อันเนี้ย อันเนี้ยได้ได้สองขวดเนี้ยมาฉีดได้ตั้งห้าถังอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องคิดแล้วนะส่งฟรีด้วย
ใช่ กินเหล้ากับเบียร์เรากินแล้วก็เมาไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นี่พืชเราได้ประโยชน์เราก็ได้เราก็ได้มีกำไรมีอะไรมีทุนมีกำไรทำอืม
มีมีทุนไปไป
มีทุนไปกินเหล้าต่อ
ทำต่อ ขยายต่อ <laughs>
น่าถูกต้องครับ
<laughs>
อาจจะอาจจะเป็นลังดีนะ
เออแทนที่จะซื้อได้ขวดเดียว
กินสามสี่ขวดอาจจะเป็นลังได้ นี่
อ๋อโอ้โห
นี่ต้นนี้มันล้มมันหนัก
หนักจัด
ครับ
โอ้โห
เลยไม้ค้ำไว้